เรื่อง งู กบและเหยี่ยว กบจำนวนหนึ่งขึ้นมาจากน้ำเพื่อกระโดดโลดเต้นกันท่ามกลางสายฝนที่โปรยปราย มีกบจำนวนหนึ่งพลัดหลงเข้าไปในรังของงูพิษ พวกมันทั้งหมดจึงถูกจับกิน ขณะนั้นแม่กบมาทันเห็นงูพิษกินลูกกบตัวสุดท้ายพอดี แม่กบร่ำไห้เสียใจ ต่อว่างูพิษต่างๆนานาว่ามันทำไมถึงใจร้ายกับลูกกบนัก เจ้างูได้แต่ตอบกับแม่กบว่า พวกมันเข้ามาถึงรังที่อยู่ของข้าก็สมควรเป็นอาหารของข้าแล้วนี่ หลังจากนั้นไม่นานเหยี่ยวตัวหนึ่งทำรังอยู่บนต้นไม้ใหญ่ใกล้ที่อยู่ของงู พวกลูกงูจึงพากันเที่ยวปีนต้นไม้เล่น และพลัดหลงเข้าไปอยู่ในรังของเหยี่ยว เหยี่ยวจึงจัดการกินงูพิษเป็นอาหาร ขณะที่กำลังกินงูตัวสุดท้ายอยู่นั้น แม่งูก็เลื้อยเข้ามาเห็นพอดี จึงทำการต่อว่าแม่เหยี่ยว ทำไมเจ้าไม่ปล่อยลูกข้ากลับไป มันพลัดหลงเข้ามาเจ้าก็ไล่มันไปก็ได้นี่ ทำไมเจ้าต้องจับมันกินเป็นอาหารด้วย ไม่ใช่แค่ลูกของเจ้า แต่รวมถึงตัวเจ้าด้วย ที่ข้าจะจับกินเพื่อเป็นอาหาร พูดจบนกเหยี่ยวก็จับแม่งูกินทันที นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คิดทำร้ายผู้อื่น ผู้อื่นก็อาจคิดกลับมาทำร้ายเราได้เช่นกัน